ทุกคนครับ วันนี้ผมมีอะไรให้ทุกคนมาดูครับ ให้ทุกคนพิมพ์ตามนี้นะครับ แล้วทุกคนก็กดอย่างนี้ครับ โอเคครับทุกคนพอทุกคนพิมพ์อย่างนี้เสร็จนะครับ ทุกคนก็ แล้วทุกคนก็กดปุ่ม
ลากข้างยาว
ทุกคนก็กด
ขีดล่างพถุอึคอตจขชตจขชอมพะไม้หันอีรอนอยอเลฟหกโยเต่าสงวดพอปออื้อทม เฟบวกหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่อูห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบบาท ดชทัศน์อแงนยศฤคตชเศษคอชอทละข้าง ขีดล่างพถุอึคอตจขชตจขชอมพะไม้หันอีรอนอยอเลฟหกโยเต่าสงวดพอปออื้อทม เฟบวกหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่อูห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบบาท ดชทัศน์อแงนยศฤคตชเศษคอชอทจุลาลือลือ